ภาคอุตสาหกรรม กลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศที่สำคัญที่สุด สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ และเพิ่มมูลค่าให้ประเทศมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การจัดการกากอุตสาหกรรมอย่างเหมาะสมและปลอดภัย ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญของสภาอุตสาหกรรม เพื่อส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม และใช้ประโยชน์จากกากอุตสาหกรรมให้เกิดมูลค่าเพิ่มสูงสุด ตามแนวทาง บี ซี จี ของภาครัฐ
ปัญหาการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สาเหตุส่วนหนึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากผู้ประกอบการบำบัดกำจัดหรือรีไซเคิลกากอุตสาหกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้ของเสียไม่ถูกดำเนินการตามที่ได้ตกลงกันไว้ มาตรฐาน Eco Factory for Waste Processor จะทำให้ผู้ประกอบการโรงงานมีส่วนร่วมในการคัดเลือก Waste Processor ที่มีมาตรฐานได้ และทำให้ปัญหาการเสียภาพลักษณ์และภาระความรับผิดเนื่องจากการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมหมดไปในท้ายที่สุดครับ
ในฐานะประธานสายงานส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมกระผมอยากจะขอเชิญชวนบรรดาผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรม ให้มาใช้บริการกับบริษัท ซึ่งได้รับมาตรฐานในการกำจัดและบำบัดกากอุตสาหกรรม จากโรงงานที่ได้มาตรฐานและมีสัญลักษณ์ตรา Eco Factory ในเรื่องของ Waste Processor มีการตรวจสอบและก็มีการที่จะต่ออายุทุกๆ สาม ปี เพื่อทำให้เกิดมาตรฐานเกิดศักยภาพ และเกิดความทันสมัยต่อเหตุการณ์ตลอดเวลาครับ
สภาอุตสาหกรรมคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม วันนี้เรามีสถาบันน้ำและสิ่งแวดล้อม ดูแลเรื่องกากอุตสาหกรรม เรากำลังกำหนดมาตรฐานสำหรับคนที่มาดูแลกากอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกโรงงานนะครับที่มีปัญหาเรื่องกากอุตสาหกรรม ก็อยากจะให้เชิญชวนให้ทุกโรงงานเนี่ยมาร่วมมือร่วมใจกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ถ้าเราร่วมกันช่วยกันใช้บริการจากบริษัทที่กำจัดกากอุตสาหกรรม ซึ่งมีตราสัญลักษณ์ของ Eco Factory for Waste Processor ซึ่งจะให้บริการท่านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่เพิ่มขึ้น แต่ท่านกำลังช่วยให้สังคมดีขึ้น อุตสาหกรรมดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ทุกคนก็จะมีความสุขมากขึ้นครับ
การจัดการกากอุตสาหกรรมอย่างเหมาะสมและปลอดภัย ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญของสภาอุตสาหกรรม เพื่อส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม และใช้ประโยชน์จากกากอุตสาหกรรมให้เกิดมูลค่าเพิ่มสูงสุด ตามแนวทาง บี ซี จี ของภาครัฐ ในการรับรอง Eco Factory for Waste Processor สำหรับผู้รับดำเนินการบำบัดกำจัดกากอุตสาหกรรม ที่จะได้รับตราสัญลักษณ์ดังกล่าว จะต้องผ่านตามเกณฑ์ข้อกำหนดไม่ว่าจะเป็น การจัดการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยทางด้านพลังงาน และการอยู่ร่วมกันกับชุมชน สร้างรายได้และคุณภาพชีวิตให้คนในชุมชนโดยรอบได้ ตามนโยบายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ดังนั้นเมื่อท่านใช้บริการ Waste Processor ที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Eco Factory Guarantee ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าโรงงานของท่านเป็นหนึ่งในโรงงานที่รับผิดชอบต่อสังคม และเป็นหนึ่งในผู้นำในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ร่วมกันสร้างวันใหม่ คืนสิ่งแวดล้อมที่ดีสู่สังคม และขับเคลื่อนอุตสาหกรรมไทยสู่อนาคต
มาร่วมกันสร้างวันฟ้าใหม่ ให้เหลือเพื่อลมหายใจ ดีกว่าไหม